พอเรารู้ว่าเราเป็นคนมีลูกยากที่พยายามมาน่าจะสามปีกว่าๆเริ่มใจเสียอะไรเงี้ยค่ะอยากร้องไห้ตลอดเวลาหรือใครพูดเรื่องนี้มา
อืม อืม อืม
น้ำตามันเหมือนสั่งได้เลยอะยิ่งกว่าเล่นละครเนี่ยครูก้อยเฮ้ยฉันไข่แทบจะไม่มีแล้วหรอน้อยกว่า
อืม อืม
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นี่มันคือศูนย์แล้วนะคือตอนนั้นอะใจเสียแล้วคุยกับพุทธแล้วว่าที่รักตอนเนี้ยเหมือนสิ่งที่มันตั้งต้นอะความเป็นลูกของเราอะคือไข่ของจุ๋ยเนี่ยมันน้อยมากอาจจะไม่มีขอบคุณครูก้อยที่พอเห็นเรามีปัญหาแล้วยื่นมือเข้ามาช่วยอยู่กับเราในในทุกโมเมนต์เราท้อเรามีปัญหาเรามีคำถามเราสงสัยเรานอยหรืออะไรเงี้ยค่ะก้อยแบบเหมือนโค้ชหนูดีมากแล้ว
อืม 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 มาก อืม ก้อยก็ต้องทำให้คุณท้องให้ได้ ครูก้อยดูเคสแม่ๆนะ ดาราท้องยากมาก อันดับดาราทั้งหมดที่โค้ชมา จุ๋ยเป็นอันดับหนึ่ง ในเรื่องของการใช้ร่างกาย จิตใจ การนอน การอะไรทุกอย่าง จะไม่เหมือนกับอาชีพอื่นๆนะ โค้ชจุ๋ยแปดเดือน
ใช่ประมาณ แปดเก้า เดือนก็คือได้ตัวอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมคัดโครโมโซมผ่านเลย
ใช่
ไข่ใบเดียว
ใบเดียวไข่ทองคำอย่างที่ครูก้อยบอก
สุดยอดเลยเนี่ย
ดีใจแบบกรี๊ดลั่นบ้านอ่ะ ก็อยากจะบอกว่าแบบของมันดีกินแล้วมันได้ผลอะไรเงี้ยตอนนี้จุ๋ยเข้าวงการมายี่สิบปีจริงบาง
มันได้นอนไหมเอาถามก่อน
บางครั้งคือกลับบ้านมาคือตีห้า
อืม
ออกไปถ่ายทีคือเก้าโมงแล้วก็ล้างหน้าแล้วก็หลับชั่วโมงนึงเป็นอย่างเงี้ยจนกว่าจะจบเรื่องใช่
นิด กินเป็นยังไง การกินไง
บางกองเป็นโฟมแต่ก่อนมันอันตรายนะแล้วก็ระหว่างมื้อเวลาใช้พลังงานมันหิวอะ
อ่าอันตราย อืมค่ะ
กินจุกกินจิบค่ะอาหารกรอบแกรบจังฟู้ดกรอบๆแล้วก็เหมือนพอการเป็นนักแสดงอะค่ะเราจะต้องเหมือนคุมอาหารให้ได้มากที่สุดเพราะว่าพอออกกล้องแล้วมันก็จะบานอีกบางวันหนูก็กินแบบแอปเปิลเขียวหกลูก
อืม อืม ที่สุด ความเครียดมีไหม
สมมุติว่ามันเป็นซีนดราม่า
อืม
เราก็ต้องเหมือนเอาจิตวิญญาณเข้าไปเป็นตัวละครตัวนั้น
อืม
สามีตีตราอย่างเงี้ยเราก็จะต้องเหมือนทะเลาะกันหนูร้องไห้ตั้งแต่แบบเช้าอ่ะจนแบบกองเลิกอ่ะอ่ะก็คือคิวถ้าช่องสามคือสี่ทุ่มอย่างเงี้ย
อืม อืม โอเค อ่า
ขึ้นรถก็คือเป็นไมเกรนอ่ะคิดว่าแต่งงานจะมีเลยเอ้ยเราคงแบบปล่อยแล้วคงติดง่ายก็ปล่อยมาสักพักแล้วก็มีไปเที่ยวต่างประเทศแล้วกลับมาประจำเดือนไม่มาก็เลยไปซื้อที่ตรวจครรภ์พอตรวจแล้วคือแบบไม่ขึ้นสองขีดคืองงมากวันนั้นนี่แหละเป็นวันแรกที่ใจแป้วร่างกายฉันเป็นอะไรล่ะ
ก็ปล่อยเลย เฮ้ย ค่ะ อ่า อืม
ทำไมประจำเดือนไม่มาแล้วทำไมคือไม่ท้อง
อืม
เกิดอะไรขึ้นกับระบบภายในของดิฉันให้เวลาแบบนี้มาเป็นปีอะค่ะคือเหมือนปล่อยธรรมชาติอะคุณหมอก็บอกว่าลอง
อืม ค่ะ
IUI ดูนะพอทำ
อ่าอืม
ไอยู ไอ ไปเหมือนครั้งหนึ่งสองครั้งไม่ติดแล้วก็มาอีกแล้วไอ้เรื่องประจำเดือนไม่มาตัดสินใจว่าจะไม่รอ
ค่ะ อืม อืม
IUI แล้ว
อืม
จะเข้ากระบวนการ
เด็กหลอดแก้ว
เด็กหลอดแก้วเหมือนคุณหมอแนะนำว่าลองตรวจลึกๆดูไหมว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเพราะอะไรก็เลยทำให้ได้รู้ผลเรื่องของ
อืม เป็นยังไง
เอ เอ็ม เอช ค่ะน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
เอ เอ็ม เอช ก็คือฮอร์โมนไข่ตั้งต้น เราจะรู้เลยว่าเรามีไข่กี่ฟอง
เฮ้ยฉันไข่แทบจะไม่มีแล้วหรอน้อยกว่า
อืม
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นี่มันคือศูนย์แล้วนะ
อืม ซึ่งตอนนั้นมันไม่ใช่ภาวะไข่ไม่ตกแล้วนะ ไอ้สองเดือนตรงนั้นอะมันคือภาวะรังไข่
เสื่อมแล้ว
เสื่อม
คนโทรมาหาผู้จัดการหนูถ้ามีอะไรอ่ะให้ปรึกษาครูก้อยได้เลยนะ
อืม อืม
พอพูดชื่อครูก้อยขึ้นมาจุ๋ยก็เลยไป search
อืม
พออ่านรีวิวจากแม่ๆนี่แหละ
อืม
เฮ้ย คล้ายๆเราเลยอ่ะ บางคนอายุเท่ากัน
อืม
ค่า เอ เอม เอช น้อยมีหลายๆแม่เลยนะคะ
อืม
ที่ไข่ใบเดียว แล้วก็เป็นไข่ทองคำ
ใช
แล้วก็ท้อง
่
มันเป็นตัวช่วยเสริมกำลังใจเรานะ
อืม
แล้วก็เหมือนมีความแบบอยากที่จะคุยกับครูก้อย
อืม
ก็เลยให้พี่ออนโทรหา
อืม
ชอบคำหนึ่งของครูก้อยที่บอกจุ๋ยก็คือ เมื่อคุณหมอทำให้เราแล้วเราเจอคุณหมอเก่งแล้วอะ
อืม อืม
เราต้องช่วยคุณหมอด้วยอีกสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ อืม
ก็คือในการดูแลตัวเองค่ะ
ยามาแล้ว หมอเก่งมาแล้ว สถานที่ดีมาแล้ว ห้องแลบ support แล้ว แต่ร่างร้ายไม่ได้ เราต้องช่วยหมอไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อที่ว่าหมอจะได้มาหยิบจับสิ่งที่มันอยู่ในร่างเราอะนำไปใช้งาน
อือฮึ
เพราะถ้าพอมาซาวดูแล้วมันหยิบจับไม่ได้อะแลบดีอะไรดีมันก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะ
แล้วครูก้อยก็บอกว่ามาเลยที่บ้านนะก็ไปเลยเพื่อที่จะไปรับผลิตภัณฑ์ลองมากินดูครูก้อยเขย่าให้กินเลยมั้ง
ใช่ อืม <laughs> เขย่าอะไรเขย่าโปรตีนเหรอ <laughs> เออ
ครูก้อย ครูก้อย เขย่าโปรตีนเช็คนมแพะอะไรให้กินวันนั้นเลยกระดกน้ำมะกรูดวันนั้นเลยอะไรเงี้ยซึ่งพอจุ๋ยกินแล้วจุ๋ยก็รู้สึกว่าจุ๋ยกินได้จุ๋ยไม่ได้กินยากอะไรเงี้ยซึ่งก็เริ่มกินตั้งแต่วันนั้นได้ข้อมูลความรู้จากครูก้อยมันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ด้วยจริงๆอะนะคะพอหลังจากวันนั้นน่ะครูก้อยก็แนะนำในเรื่องของการกินอย่างอื่นเพิ่มเติมอย่างเช่นผักผลไม้ต้องปั่นต้องใส่เพียวเลสเพียวกรีน
เออ อืมอ่าอ่า อืม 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 อืม
อะโวคาโดปลาอย่าขาดไข่อย่าขาด
ค่ะ อา อา
บังคับน้ำด้วยสองถึงสามลิตรถ้าทำได้ก็มีเฟอร์ตี้ของครูก้อยด้วยแล้วก็เริ่มแบบพกไปตามที่ต่างๆโภชนาการเนี่ยทำตามที่ครูก้อยบอกทุกอย่างแล้วก็เคลียร์ประจำเดือนด้วยน้ำ
ใช่ อาอา อืม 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 ดอกคำฝอย
ดอกฝอยก็ทำอย่างที่ครูก้อยบอกคุณภาพไข่มันเลยดีขึ้นนักวิทย์ก็แบบแอบชมว่าแบบ
อืม อืม
ครั้งนี้ดูดีขึ้นนะ
อามันเนื้อเนียนขึ้น
ซึ่งมันก็ทำให้เราแบบเหมือนมีกำลังใจยิ่งจะดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นในการทำโภชนาการทุกอย่างให้มันครบ
อืม เพราะว่ามันมีการพัฒนาที่วัดผลตามหลักวิทยาศาสตร์
ใช่ คือมันเคยมีรอบก่อนหน้านี้มันก็ไม่ขึ้นมันแฟบมันมันฝ่อแต่อันนี้มันก็คือกระตุ้นขึ้นดูมีความหวังไม่ได้เหมือนแม่ๆบางท่านที่โชคดีในการที่กระตุ้นไข่แล้วมาเยอะในทุกๆรอบหนึ่งฟอง
อืม ใช่ อืม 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 อืม
สองฟองนี่เป็นเดชะบุญหัว
ก็ตาม เอ เอ็ม เอช ของเรานั่นแหละอืม
ใช่แล้วก็มาเป็นแบบสองเดือนทีสามเดือนทีถึงจะเก็บได้มาเลยระยะเวลาในการที่
อืม ต้องอยู่ต้องโค้ชกันอะ มันถึงแปด
มันถึงมันถึงแปดเดือนเก้าเดือนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันมีความแบบเป็นรอบแบบนี้แต่เอาจริงๆแล้วอะเก็บครั้งที่สองอะโครโมโซมก็ปกติเลยนะคะ
แปดเดือน อืม ครั้งที่สองนี่ก็คือคัดโครโมโซมผ่านเลย
ใช่
ไข่ใบเดียว
ใบเดียวไข่ทองคำอย่างที่ครูก้อยบอก
สุดยอดนะเนี่ย จะชอบบอกแม่ๆคนที่เขามีใบเดียวสองใบอะจุ๋ยแล้วเขาแบบส่งติ๊กเกอร์มาแบบร้องไห้น้ำตาไหลอะบอกว่าถ้าจุ๋ยท้องได้อะแม่ก็ท้องได้เนี่ยเขาก็ไข่ใบเดียวอะเออแต่มันอยู่ที่เราว่าเราจะไฟหรือเปล่าเราเดินสุดซอยหรือยังหรือว่าเราจะบอกว่าเอ้ยไม่เอาแล้วคนที่ไม่ท้องคือคนที่ยอมแพ้
อืม ยอมแพ้กลางทางมันคือความอดทนของเราแล้วจุ๋ยก็คิดว่ามันคงเป็นโชคชะตาบางอย่างที่ก็ทำให้เราไม่ได้มาเจอกันที่คุณก้อยทำรายการแบบนี้ค่ะมันเหมือนมันฟื้นพลังใจขึ้นมานะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ใช่เพราะมันจะเป็นช่วงที่ดาวแล้วก็ขึ้น ดาวแล้วก็ขึ้น คนคนจะทำลูกอ่ะจะเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญ
เรารู้สึกว่าอ๋อนี่แหละคือสิ่งที่ครูก้อยทำ
อืม
นี่แหละคือสิ่งที่แม่ๆหลายๆท่านส่งข้อมูลมาให้ครูก้อยแล้วมันเลยทำให้กำลังใจของแม่ๆท่านอื่นมีขึ้นมาอืม
อืม ใช่ มันคือสิ่งที่ทำให้ครูก้อยอะอยากมีชีวิตต่อนะพูดตรงๆคือถ้าเราไม่ได้อยู่ตรงจุดผู้มีบุตรยากเราจะไม่รู้ว่าความเจ็บปวดนั้นอะมันเจ็บปวดขนาดไหนเหมือนเขาไม่เข้าใจไม่ได้มาอยู่จุดที่แบบไม่มีไข่ที่จุ๋ยเคยเจอเส้นทางของการที่จะมีน้อง
อืม ไม่เข้าใจกันหรอก
พี เจ ในวันนี้สามปีกว่าๆแล้วก็ได้
ค่ะ
พี เจ น้อยมา
ค่ะ
ตอนนี้คือไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องอะไรแล้ว ความสุขอย่างเดียวเลยตอนนี้
ใช่ค่ะมีแต่น้ำตาแห่งความสุขนะคะสำหรับพีเจน้อย
โอเค